สวัสดีเพื่อนๆชาว G Member พวกเรา The Star เจ็ดครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว G Member พวกเรา The Star เจ็ด ค่ะ
ก็
ก็ <laughs> ก็คงไม่ตื่นเต้นแล้วครับ ก็คือแบบว่าพวกเราก็ รู้สึกว่าคุ้นคุ้นชินกับเวที แล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกสนุกมากกว่าครับ แล้วก็แบบว่าทุกวีก็ อยากจะให้โชว์ออกมามีคนมาดูเยอะๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็อยากให้ มาสนุกกับพวกเราทุกๆครั้งนะครับ ทุกๆวีที่เราได้มีโอกาสได้ขึ้นไปร้องเพลง ถ้าเกิดยังอยู่ <laughs> นะครับ
ก็สำหรับแอมก็ตื่นเต้นอยู่บ้างเพราะว่าคนแรก <laughs> ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นร้องเป็นคนแรกนะครับก็ ก็เอาความตื่นเต้นมันเป็นพลังนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ตอนตอนร้องแล้วก็ ตอนเพลงที่สองก็เป็นปิดอีกก็ ก็เลยต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่ามีทั้งเปิดแล้วก็ปิดแง่แล้วก็ส่งพลังให้เพื่อนๆด้วยครับ
ของกวางก็เต็มที่ค่ะสนุกสนาน แดนกันแต่ละสไตล์
ค่ะของนนท์ก็ สนุกมากค่ะวีคที่แล้วนนท์รู้สึกสนุกแต่ไม่รู้คนดูสนุกด้วยหรือเปล่าแต่ว่าก็สนุกอย่างเดียวเสียงหายหมดเลยค่ะ <laughs> เสียงหาไม่เจอค่ะ ค่ะของนนท์นะคะ ก็ตอบโจทย์พี่ตุ้มตามเมื่อกี้ค่ะชอบพี่ป๊อปนักใช่ไหมนนท์ได้ค่ะ ดีใจมากค่ะได้ร้องคู่กับพี่ป๊อปค่ะ เพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอค่ะ
ครับ
แล้วก็เพลงละครเวทีนนท์ได้เพลงฉันทำผิดเองนะคะ ของบัลลังก์เมฆค่ะพี่แพทเคยร้องเอาไว้ดีมากๆค่ะชอบมากๆค่ะ
ก็ต้อง เอาคืนบ้าง <laughs> นะครับ ก็โดยโดยก็ผมได้ร้องเพลงคู่กับพี่น้ำชานะครับ เพลงรักแท้ยังไงครับ แล้วก็เป็นเพลงละครเวทีนะครับ ก็คือได้เพลงของเรื่องข้างหลังภาพครับ เพลงรักแท้มีอยู่จริงของพี่บี้ครับผม
ของกวางเพลง บางสิ่งค่ะก็ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง แล้วก็ส่วนอีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นเพลงไม่มีใครรู้ค่ะร้องกับพี่เป็กค่ะก็ชอบอยู่แล้ว
ของแอมก็เพลงประกอบละครเวทีนะครับก็ได้เพลงคนละภพครับผมเป็นขุนหลวง <laughs> เรื่องทวิภพ อ่าแล้วก็เพลงคู่ศิลปินนะครับแอมร้องคู่กับพี่นิว The Star ครับผมเพลง
หน้าบานเลย
คนเจ้าน้ำตาแน
อ๋ออันนี้อั่นนี้มาอยู่แล้วครับไม่ไม่อันนี้อันนี้มาอยู่แล้ว
ดีใจหน้าบานเลย
ต้องถามต้องถาม
ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นมาก ชอบพี่นิวมากครับปลื้มพี่นิวมากแล้วก็ดีใจมากที่ ที่พอ เอ่อพี่ๆเขาบอกว่าแอมจะได้ร้องกับพี่นิวนะก็ถึงกับ เอออาปากค้างอะไรอย่างนี้เวอร์ไหมเวอร์อยู่
ก็เห็นยิ้มตลอดอ่ะก็เห็นตั้งแต่รู้ก็ยิ้ม
<laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่หยุด
เขาก็ชอบนะพี่นิวอะ
ชอบชอบแล้วไงก็ไม่ได้ร้องด้วย
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ครับก็ <laughs> ผมว่า อ่าดีใจก็มากๆครับแต่ว่าเรื่องที่หนักกว่าก็คือจะเป็นตื่นเต้นแล้วก็แบบเขินๆนะครับก็คือแบบคือตั้งใจแบบอยากจะร้องเพลงกับศิลปินชายครับอยากร้องอยากร้องกับพี่ป๊อปเคลลี่บาบา แต่สรุปว่าน้องนทเอาไปแล้ว <laughs> ก็เลยว่า ก็ก็ต้องทำให้ดีครับแล้วก็แบบว่าคืออย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพลงที่แบบเพลงเพลงเพลงแห่งความแบบพูดถึงความรักอะไรเงี้ยครับก็คงจะ อาจจะมีเขินๆมากนะเพราะไม่เคยไม่เคยเจอพี่เขาแบบ
พี่เขาอาจจะสวยขนาดนั้น
สุดยอด <laughs> ก็คงแบบ ครับ ต้องทำให้ดีนะ <laughs> ครับผม
ค่ะของรถก็อาจจะมีเขินบ้างเล็กน้อยก็แบบพี่ป๊อปเชียวอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะโอเคค่ะพี่ป๊อปเขาดูเป็นคนอบอุ่นอย่างเงี้ยน่ารักดีค่ะก็ดีใจมากๆที่จะได้ร้องที่จะได้ร้องคู่กับพี่เขาค่ะ
ของกวางก็เป็นพี่เป็กค่ะก็ก็เขินค่ะก็ชอบชอบอยู่แล้วด้วย ก็ดีใจที่แบบว่าอ่าเราอยู่ดีก็ได้ร้องอะค่ะเหมือนแบบ ไม่ไม่คิดไม่ฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเป็นโอกาสของเราทั้งสี่คนที่ได้ร้องคู่กับ
ใช่
ศิลปินแกรมมี่ตัวจริงอะไร
ใช
ใช่
อย่างนี้เราก็
่
เป็นกำไรมาก
จะทำให้ เต็มที่ที่สุดเพราะว่าเราก็ได้รับโอกาสนี้มาแล้ว
ๆอืม ต้องต้องสวมบทบาทเลยค่ะก็อย่างโนตก็จะได้เห็นอีกแนวหนึ่งเลยค่ะจะเป็นเพลงเศร้าแล้วค่ะครั้งนี้จะไม่ได้เห็นโนตสดใสร่าเริงอะไรแล้วค่ะจะเป็นโนตเวอร์ชันเศร้าค่ะก็ติดตามชมกันดูค่ะ
ครับของผมก็เป็นได้ได้ได้ต้องสวมบทบาทเป็นนพพรนะครับในเรื่องก็คือ ผมว่าก็อาจจะตรงกับ character นิดหน่อยครับเพราะว่า ก็ก็เยอะอยู่ครับแต่ว่า อันนี้ก็ก็ต้องลองลองเรียนแล้วก็ศึกษาดูอีกทีนึงเพราะว่าถือว่าเป็นเป็นโจทย์ที่ยากมากเหมือนกันครับมากๆในทุกๆสัปดาห์ในทุกๆ week ทุกๆโจทย์ก็แบบมีจุดแข็งของโจทย์อยู่แล้วครับแต่ว่า เรื่องของ การฝึกฝนการร้องอีกทีนึงก็อยู่ที่ใจแล้วล่ะครับ <laughs> ก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วก็สู้ๆกันทุกคนด้วยครับ
ใช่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 
ของกวางก็ พอได้เป็นเพลง แบบนี้มาก็รู้สึกยากขึ้นมาค่ะเพราะเหมือนแบบเราต้องเอาตัวเราไปสวมเป็นตัวละครแล้วก็ต้องทำออกมา คือว่าทุกคำที่ร้องออกมาถ่ายทอดออกมาหมดเลย มันมาจากข้างในเยอะค่ะมันก็เลยเป็นแบบ ยากมากขึ้นด้วยค่ะ
ก็ ในเมื่อมันเป็นอ่า ต้องในเมื่อมันต้องสวมบทบาทเป็นตัวละครใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องเหมือนกับลงลึกถึง รายละเอียดของแต่ตัวละครด้วยมันทำให้เราต้องทำการบ้านหนักขึ้นต้องรู้ถึง
ใช่
ภูมิหลังเบื้องหลังอะไรอย่างนี้ของตัวละครตัวนั้นซึ่งมันมันไม่ใช่เราเลย
ใช่ใช่
ใช่
แต่ว่าเราต้องทำให้ได้ครับ ก็มีมีทุกคนรู้สึกว่าจะมีทุกคน
กวางจะ ส่วนมากจะเขียนให้นะคะเพราะว่าของเรามีแต่ของหญิงๆค่ะไม่รู้จะให้อะไรพี่เนทดี
ใช่
แอมก็เขียนให้เพราะว่าก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้
ให้เขียนเขียนบอกพี่เขาว่าเรารู้สึกไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดีใจที่แบบได้รู้จักกันอะไรมาเนี่ย พี่ตุ้มตามมาให้นาฬิกาว้า
ใช่
อ่าใช
ว
ให้นาฬิกาให้นาฬิกาไปเรือนหนึ่งแล้วก็แบบ
่
คือน้องแอปเปิลเหมือนกันครับน้องแอปเปิลก็ให้นาฬิกาแต่ว่าของน้องแอปเปิลเนี่ยก็คือเป็นนาฬิกาที่ผมผมไปประกวด เป็นเอ่อดาวเดือนของมหาลัยครับแล้วทีนี้ก็ได้ได้ได้เงินรางวัลมาแล้วผมไปซื้อเองอะไรเงี้ยครับก็คือได้มาจาก จากการเอ่อกับความสามารถนะพักน้ำแรงของเราก็คือเออเป็นของเราเราเราหาตังค์ซื้อเองก็คือแบบว่าอยากให้น้องก็ให้น้องให้น้องไปครับแล้วก็แบบว่า
น้ำพักน้ำแรงอืม
สำหรับพี่เนทก็ของผมเหมือนกันครับก็ให้ไปอีกเรือนหนึ่งแล้วก็มี ช็อกโกแลตครับให้พี่เนทไป เห็นชอบกินจังเลย <laughs> ครับ
ให้ไปแบ่งคุณแม่กินชอบหาเพื่อนกินนัก
ใช่ <laughs>
คิดถึงค่ะ
คิดถึงมากๆค่ะแล้วก็พวกเรา
คิดถึงมากครับ
คิดถึงมาก
คิดถึงทุกวินาทีเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่เห็นเพื่อนๆมานั่งเชียร์เรา
ที่ ใช่
นะคะก็อย่าลืมมาดูด้วยคิดถึงก็เวลาแบบว่าร้องเพลงแล้วแบบเห็นหน้า เนาะแล้วมันรู้สึกมีกำลังใจอีก ก็ฝากเพื่อนๆชาวจีเมมเบอร์ด้วยนะคะว่าช่วยช่วยมาเชียร์พวกเราด้วยสี่คนแล้วก็ช่วยโหวตแล้วก็ลุ้นด้วยว่าพวกเราจะทำได้ดีไหมเพราะว่าเราพยายามค่ะก็ก็อย่าลืมโหวตกันมาเยอะๆนะคะสี่คนเลยกดกดเรียงมาเลยค่ะ
ครับผม ถูกต้องครับกดให้ครบสี่คนเลยครับ
ใช่แล้วก็ ทุกโหวต ทุกหนึ่งบาทจะไปช่วยภาคใต้ด้วยถือว่าเป็นการทำบุญมากๆเลยช่วยคนไทยด้วยกันค่ะ
ภาคใต้ ใช่
ครับผม
ร่วมกันทำบุญนะคะ
ครับ